สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ กรมบัญชีกลาง เตือนภัย ลิงก์ปลอมระบาด อย่ากด อย่าแชร์ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ นางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง ได้เปิดเผยว่า ตามที่มีการแชร์ข้อมูลในสื่อโซเชียล โดยให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ระบบบำเหน็จบำนาญ และสวัสดิการรักษาพยาบาลที่มีการส่งลิงก์ไปตามกลุ่มไลน์ต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วยลิงก์ดังต่อไปนี้ ทั้งนี้นะครับ กรมบัญชีกลางขอชี้แจงว่าลิงก์ดังกล่าวเป็นลิงก์ปลอมที่มีมิจฉาชีพทำขึ้นมาเพื่อหลอกลวง หากได้รับการแชร์ลิงก์ลักษณะนี้ ขอให้อย่าหลงเชื่อ และอย่ากดลิงก์โดยเด็ดขาด กรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายโทรศัพท์หรือส่ง SMS หรือ LINE หากมีข้อสงสัยให้ติดตามข่าวสารจากช่องทางต่างๆ ของกรมบัญชีกลางเท่านั้น ภาคใต้ไทยติด 1 ใน 10 ภูมิภาคที่น่าเที่ยวที่สุดในโลก จาก Lonely Planet นิตยสารชื่อดังระดับโลก ที่ได้ทำการจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกสำหรับปีหน้า โดยภาคใต้ของประเทศไทยนั้นนะครับได้ติดอันดับ 1 ใน 10 ในหมวดภูมิภาคที่น่าเที่ยวที่สุด โดยเว็บไซต์ Lonely Planet ได้อธิบายภาคใต้ของประเทศไทยนะครับว่าเป็นภูมิภาคที่ทำให้เห็นอีกด้านของประเทศไทย ที่มีมัสยิดที่วิจิตรงดงาม และศาลเจ้าอันลึกลับ เสียงสวดมนต์ประสานกับเสียงระฆังวัด อีกทั้งชายหาดเงียบสงบ หมู่บ้านชาวประมงดั้งเดิม และอุทยานแห่งชาติสวยงามที่ปกคลุมไปด้วยป่า และยังมีอาหารฮาลาลกับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานระหว่างไทย มาเล และอินโดเปอร์เซีย ที่มีมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ พฤศจิกายนนี้ นั่งรถไฟสายสีชมพูฟรีตลอดสายสำหรับโครงการรถไฟสายสีชมพูนะครับ ช่วงแครายมินบุรี ที่มีระยะทาง 34 กิโลเมตรจำนวน 30 สถานี จะมีการเปิดทดลองให้ประชาชนใช้บริการฟรีในเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นเวลา 1 เดือน ทั้งนี้นะครับในการเปิดทดลองดังกล่าว มีประชาชนให้บริการอยู่ที่ 70,000 ถึง 80,000 คนต่อวัน และหากรถไฟฟ้าสายสีชมพู มีการเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ คาดว่าจะมีผู้โดยสารให้บริการอยู่ที่ 50,000 ถึง 60,000 คนต่อวัน โดยมีอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าอยู่ที่ 15-45 บาท อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเปิดให้บริการ แล้วประชาชนต้องการเดินทางเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว และสายสีม่วง จะถูกเก็บค่าเรียกเข้ารถไฟฟ้าตามปกติ จนกว่าภาครัฐจะมีการประกาศใช้นโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ในเส้นทางดังกล่าวต่อไป ตำรวจลาวเรียกปรับ 5,000 บาท แจ้งข้อหาหนีเข้าเมือง ผู้ใช้ TikTok นะครับได้โพสต์คลิปนะครับพร้อมข้อความว่าขณะที่กำลังเจรจากับตม.ของสปป.ลาวโดยได้ระบุข้อความไว้ประมาณว่าได้เห็นคนขับรถตู้ลาวทำเอกสารให้ทั้งหมดแต่ไม่ได้เช็คจนมารู้ตอนที่กลับ ว่าไม่มีตาปั๊มเข้าลาวและจะแจ้งข้อหาหนีเข้าเมืองจึงต้องไปจ่ายค่าปรับ 5,000 บาทที่เคาน์เตอร์และเมื่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่อยู่นานนะครับจนคนมองเยอะขึ้นเจ้าหน้าที่นะครับเลยเสนอให้จ่ายแค่ 2,500 บาทแทนเพื่อตัดจบปัญหาแต่เมื่อถามถึงใบเสร็จค่าปรับเจ้าหน้าที่นะครับก็ตอบไม่ได้จนต้องเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งที่อยู่ห้องด้านใน ซึ่งก็ตอบคำถามไม่ได้เช่นกัน และยังบอกค่าปรับไม่เท่ากันอีกด้วยทางเจ้าของโพสต์นะครับก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่าค่าปรับสรุปต้องจ่ายกี่พันกันแน่ก่อนที่จะวางเงินทั้งหมดที่มีอยู่ 7,000 กีบให้ดู ทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงทำเอกสารและประทับตาให้พร้อมกับเก็บเงินไปทั้งนี้นะครับด้านเจ้าของโพสต์คาดว่านี่น่าจะทำกันเป็นขบวนการตั้งแต่รถตู้สนามบินอุดรวินรถตู้ลาวเพื่อให้เสียค่าปรับในตอนออกพร้อมเตือนไปยังชาวเน็ตนะครับที่คิดจะไปประเทศลาวให้ระวังถึงเรื่องนี้ด้วย สัญลักษณ์แยกทางเดินคนอ้วนในสถานีรถไฟเกาหลีผู้ใช้ TikTok นะครับที่มีบัญชีชื่อว่าโคอาโลได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับภายในสถานีรถไฟใต้ดินซังบงของกรุงโซลพร้อมระบุข้อความนะครับไว้ว่าเกาหลีใต้ใจร้ายจังโดยในคลิปนะครับจะเห็นได้ว่าที่พื้นทางเดินจะมีรูปคนปกติซึ่งชี้ไปยังบันได ขณะที่รูปของคนอ้วนนะครับชี้ไปยังบันไดเลื่อนซึ่งอยู่ติดกันทั้งนี้นะครับด้านชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปจำนวนมากนะครับต่างก็ตำหนิสถานีรถไฟโดยชี้แจงว่าคนที่จำเป็นต้องใช้บันไดเลื่อนไม่ได้มีแต่คนอ้วน แต่ยังมีคนชราคนที่มีอาการบาดเจ็บหรือป่วยเกี่ยวกับโรคเข่าหรือโรคกระดูกด้วยซึ่งการใช้สัญลักษณ์แบบนี้เท่ากับการตำหนิว่าคนที่ใช้บันไดเลื่อนจะต้องเป็นคนที่อ้วนหรือคนที่ขี้เกียจ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นรายงานว่าได้มีเกาะใหม่ล่าสุดของโลกโผล่ขึ้นมาจากทะเลนอกชายฝั่งเกาะอิโวจิมะของประเทศญี่ปุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเกาะที่ยังไม่มีชื่อนี้นะครับได้ก่อตัวขึ้นจากการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลและได้ถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของเกาะโอกาซาวะแล้วโดยเกาะนี้นะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ150เมตรทั้งนี้นะครับด้านนักวิเคราะห์ของแผนกภูเขาไฟในสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นได้ระบุว่าเกาะนี้อาจคงอยู่ได้ไม่นานนักหากการระเบิดของภูเขาไฟได้ลดลงเพราะจะทำให้เกาะหดตัวลงและด้วยชั้นหินที่แตกเป็นชิ้นๆของเกาะจะทำให้ถูกคลื่นพัดพาไป งูหลามยักษ์สถิติงูใหญ่อันดับ 2 ที่เคยพบในฟลอริดา จากเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศ ได้โพสต์เรื่องราวของเจ้างูหลามพม่านะครับที่ถูกจับได้ในฟลอริดา โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า งูหลามพม่ายาว 5.2 เมตร น้ำหนัก 90 กิโลกรัม กลายเป็นกระแสไวรัลหลังถูกจับได้นะครับโดยนักอนุรักษ์ และจากสถิตินี้นะครับนับว่าเป็นงูที่ใหญ่อันดับที่ 2 ที่เคยถูกค้นพบในฟลอริดาและจากการบันทึก อย่างไรก็ตามนะครับงูหลามนะครับนับเป็นหนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมันถูกนำมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปยังฟลอริดาในช่วงทศวรรษที่ 1970 ผ่านการค้าสัตว์เลี้ยง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้สัตว์พื้นเมืองลดลงถึง 90% ด้านนักวิทยาศาสตร์ในปี 2022 ประเมินว่า งูหลามพม่านั้นมีประมาณ 30,000 ถึง 150,000 ตัวในฟลอริดาตอนใต้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand.